สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปเจ้าค่ะมื้อนี้เดี๋ยว ก็ตั้งกล้องตั้ง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เป็นเวลา หกโมงกว่าๆหน่อยนึงเนาะค่ะ อันแต่งตัวเรียบร้อยพี่น้องค่ะไปตรวจสุขภาพไปตรวจสุขภาพประจำปีไป check up นำกันเนาะค่ะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่า ผลสิออกมาจั่งใดก็คือปกติก็ไปตรวจทุกปีเนาะค่ะปีละสองครั้ง <laughs> พี่น้องค่ะเริ่มเริ่มเขาเริ่มมีอายุแล้วก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะค่ะอ้วนค่ะอ้วน พี่น้อง น้ำหนักข่อยเกินมา น้ำหนักข่อยเกินมา น้ำหนักควรที่สิหกสิบ น้ำหนักเอ่อเอ่อหนักได้มากที่สุดก็คือหกสิบแต่ตอนนี้น้ำหนักข่อยหกสิบหกเกินมาหกโลอ้วนค่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะค่ะไปค่ะพี่น้องค่ะไปตรวจสุขภาพน้ำข่อยแต่เช้าว่าสิเป็นยังไงไปโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเนาะค่ะเนาะ อัน ก็ต้องงดน้ำงดอาหารเนาะค่ะอย่างหน่อยก็แปด แปดถึงหกชั่วโมงเนาะค่ะไป ตรวจสุขภาพน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะ ตอนนี้แฟนบ่ทันได้ตื่นเนาะค่ะไปผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้า ก็สิหกหกจังซี่เนาะค่ะ ประมาณหนึ่งหกหกประมาณหนึ่ง แฟนมีอาหารกินแล้วค่ะข่อยก็สิไป ไปตรวจไปตรวจกันนะสิประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วเนาะค่ะรู้ผลเนาะค่ะ รอหมอพร้อมยังพร้อมเนาะค่ะไปค่ะ มาฮอดศรีราชาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อัน ศรีราชาก็มีเซ็นทรัลค่ะพี่น้องค่ะบักใหญ่หนึ่ง จากบ้านมาศรีราชาก็ประมาณนั่น ขับรถประมาณ บ่ถึงสิบนาทีเนาะค่ะแป๊บเดียว ก็จะมาถึงสมิติเวชศรีราชา คิวแป๊บเดียว เหลืองแล้วเหลืองแล้วแดงแล้ว ยังหา ให้เปลืองน้ำตา ไปเบิ่งกันค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ข่อยบ่ได้ขออนุญาตเอ่อพยาบาลไว้บ่รู้ว่าสิถ่ายได้บ่เนาะค่ะ บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นไว้ ว่าเราจะเลือกโปรแกรมไหนดี ตรวจอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ง่วงเมื่อคืนนี่นอน นอนดีค่ะ นอนหลับประมาณแปดชั่วโมง สมิติเวชสมิติเวช มาคนเดียวค่ะ ลุยลุย ลุยไหนลุยกันทุกที่ ทุกหม่องทุกหนทุกแห่ง ดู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  สิทธิ์หนูนั้นอยู่ที่แม่ เคยรักหนูแน่ไปถามแม่ฉันดู ให้แม่ตกลงรับรู้ ส่วนตัวหนูไม่มีปัญหา ฮอดแล้วฮอดแล้วสมิติเวชศรีราชา ถ้ารัก กับแม่ก็พาลูกไปต่อ จอดใส่ดีเนาะ อืมตกลงหนึ่งบาท ไปเลยค่ะ ข้ามเลยค่ะ อากาศเป็นขมุกขมัวนะคะ มืดๆ คล้ายๆบ้าน มันไม่ค่อยสะอาดเนาะค่ะ อากาศไม่ค่อยสะอาด อากาศไม่ค่อยบริสุทธิ์เลย มึงจอดบ่เนาะ
พี่น้องคะตรวจแล้วแล้วเนาะค่ะ ตรวจหลายอย่างค่ะ ตรวจแล้วแล้วตรวจเลือดแล้วแล้วเจาะเลือดแล้วเราไปกินข้าวกันเนาะค่ะ ในนี่สิมีร้าน Starbucks มี เอส แอนด์ พี มีหลายๆร้านเนาะค่ะแล้วก็มีศูนย์อาหาร ของ เอส แอนด์ พี ป้าดกระเจ้าก็มีเมนูหลายแท้พี่น้องค่ะ เมนูเพียบ พี่น้องคะเบิ่งขนมหวาน ข้าวเหนียวทุเรียน แล้วก็ขนมจีบ ขนมหวานเป็นข้าวเหนียวทุเรียนเนาะคะพี่น้องคะยาลดความอ้วนชั้นดี ขนมจีบ เอส แอนด์ พี ค่ะ ช่วงรอหมอนะคะเดี๋ยวหมอก็ออกตรวจนะคะ มาค่ะพี่น้องค่ะตรวจเลือดแล้วมากินอาหารเช้านำกันค่ะ เป็นกาแฟ คาปูชิโน่ร้อน ค่ะพี่น้องป้องปายเจ้าค่ะช่วงนี้กินข้าวอิ่มแล้วรอคุณหมอลงตรวจนะคะประมาณอีก จัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเพิ่นก็สิมา พาพี่น้อง ลงไปเลาะเบิง ชายหาดเนาะค่ะ ไปเลาะเบิงทะเล เป็นร้านอาหารมุมอร่อยเนาะค่ะ ลงไปหาดเลาะ ช่วงรอคุณหมอ สวัสดีค่ะขออนุญาตเดินเที่ยวหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะพาพี่น้องย่างลงมาข้างล่างเนาะค่ะ ช่วงที่รอหมอเบาๆ เมื่อไม่รักจะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ แทบจะเป็นบ้าครั่ง หลอกกันจริงเพราะ สิ่งคนดัง ทะเลศรีราชาเนาะค่ะเนาะ ของพูนสิเป็นเกาะ เกาะลอยศรีราชา ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมุมอร่อยนะคะอยู่ข้างหน้าโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาเนาะค่ะ เตรียมตัวเสียเงิน เมื่อนี้ ต้องเสียเงินค่า ค่าวิตามินค่าต่างๆไป น่าสิหลายหมื่นบาทนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ธรรมดา วิวดีป่ะค่ะพี่น้องคะ ร้านอาหารมุมอร่อย ข่อยมาผู้เดียวข่อยกับจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เลื่อยเปื่อยทำอะไรก็ได้เนาะค่ะ ที่ไม่เดือดร้อนใคร นี่ มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวงสั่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 งแน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ยิ่งกว่า มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ เดี๋ยวขึ้นไปฟังคุณหมอไปฟังคุณหมอบอกผลตรวจเลือดเนาะค่ะเนาะว่าเอ่อ คอเลสเตอรอลนู่นนี่นั่นปกติไหม ผลตรวจร่างกาย ผลตรวจเมมโมแกรมทุกสิ่งอย่าง โดยละเอียดเนาะค่ะเนาะว่าจะเป็นยังไงพี่น้องไปเบิ่งนำกันแต่ว่าข่อยบ่ได้ขอคุณหมอคุณหมอใจดีใจดีแต่ว่าต้องบอกคุณหมอล่วงหน้าเนาะบ่ทันได้บอกคุณหมอล่วงหน้าก็เลยบ่กล้าถ่ายเนาะค่ะเดี๋ยวสิลองขอเพิ่น คุณหมออนันตชัยน่ารักมาก บรรยากาศดีๆตอนเช้านะคะพี่น้องคะ สบายมาก อากาศก็เย็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลมแรง บรรยากาศรอบๆรอบๆ ค่ะนี่ก็เป็นคุณหมอที่น่ารักคนหนึ่ง ค่ะผลตรวจสุขภาพก็ทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ดีค่ะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่าดีค่ะคุณหมอ หาหมอเสร็จแล้วค่ะ จะต้องไปรับยากันเนาะค่ะ ไปรับวิตามิน ค่ะพี่น้องป้องไปเจ้าขาแล้วแล้วพี่น้องเบิ้ง ฮอร์โมน ข่อยมารับฮอร์โมนไปกินเยอรมันพร้อมเนาะค่ะ พี่น้องค่ะบ่ได้มาเปิดไทยขายขายยาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นขนมซื้อจาก เอส แอนด์ พี ไปให้แฟนเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายเอ้ยเห็นบิลแล้วเจ้าสิหงายเงิบอันนี้ผลตรวจสุขภาพประจำปีเนาะค่ะเนาะทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ เรียบร้อยดีค่ะ พี่น้องเบิ้งบิลข่อย สามหมื่น สามหมื่นเต็มเต็มๆอันนี้คือข่อยได้ลดแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อนเพิ่นนั่นมีมีคนหูจักอยู่นี่เขาเจ้าลดให้ ไปสี่พันกว่าบาทสามหมื่นกว่าความจริงต้องจ่ายสามหมื่นกว่า พี่น้องมึง เบิ่งยาข่อย เบิ่งวิตามินข่อย จะมี เอส เอสพวกเอสโตรเจน พวกอัน โปรเกสเตอโรนอีหยังพวกนี้เนาะ นี่ พี่น้องคะ นี่ ข่อยก็เอิ้นชื่อบ่ค่อยถูกปานใดเนาะค่ะ อันนี้สิเป็นอัน ฮอร์โมนยาทาหน้าท้อง อันนี้สิเป็นกินมื้อละเม็ดเนาะค่ะ เอาไปประเทศเยอรมันพร้อม จ่ายค่ายาไปทั้งหมด เห็นแล้ว โอ้ยพี่น้อง จ่ายเทื่อละสามหมื่นสี่หมื่นนี่ล่ะ แต่ว่าผลตรวจสุขภาพข่อยออกมาดี ทุกอย่างก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะ ก็พอใจแล้ว เสียเท่าใดก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่เปิดท้ายขายยา <laughs> ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พาพี่น้องป้องไปมาตรวจสุขภาพ อยู่โรงพยาบาลสมิตสมิติเวชศรีราชาก็พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสุขภาพร่างกายก็ อยู่ในเกณฑ์ดีเนาะค่ะ พี่น้องคะส่ำนี้ก็พอใจแล้วบ่ต้องการอย่างมากมายเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องคะจังพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ